แม่ปุ้ย แจ้งข่าวปลอม โฆษณาหาติวเตอร์ภาษาให้ แอนนาเสือ ทำแบบนี้ไม่น่ารักเรียกว่าประสบความสำเร็จและสามารถคว้ามงกุฎ มิสยูนิเวิร์สไทยแลนด์ไปครอง สำหรับ แอนนา เสืองามเอี่ยม มิสยูนิเวิร์สไทยแลนด์ สองพันยี่สิบสอง Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบสอง อายุ ยี่สิบสาม ปี และเตรียมตัวกับภารกิจเดินทางไปประกวดเวทีระดับโลก มิสยูนิเวิร์ส ในลำดับต่อไปแต่ว่าล่าสุด ปุ้ย ปิยาภรณ์ แสนโกศิก ผู้อำนวยการกองประกวดมิสยูนิเวิร์สไทยแลนด์ Miss Universe Thailand ได้ออกมาโพสต์ข้อความและรูปแคปหน้าจอ ผ่านไอจี puisankosik ด้วยข้อความว่า อันนี้เป็นข่าวปลอมนะคะ กองประกวดไม่รู้เรื่องด้วยเลยค่ะ ทำแบบนี้ไม่น่ารักนะคะ ซึ่งในเนื้อหารูปแคปหน้า มีข้อความอยู่ว่า ด่วนที่สุด หาติวเตอร์สอนสนทนาภาษาอังกฤษในชีวิตประจำวัน ให้น้องแอนนา เสือไปประกวดมิสยูนิเวิร์ส ระยะเวลา สาม ฝึกสื่อสารสนทนาทั่วๆไป ไม่ใช่สอนตอบคำถาม ร้าน xxx วันเวลาสอน สองถึงห้า วันต่อสัปวันธรรมดา ช่วง เก้าจุดศูนย์ศูนย์ ถึง สิบสองจุดศูนย์ศูนย์ เลือก สอง ชั่วโมง สะดวกกี่วันลองแจ้งได้ค่ะ ค่าสอน สงชม เจ็ดร้อย ฟรี หนึ่งพันสี่ ขอบคุณไอจี puisankosik